สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หมอหลินจะมาเล่าเกี่ยวกับว่าคนที่อยากจะจัดฟันนะคะ จะต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง อย่างแรกเลย เราต้องเตรียมความพร้อมของจิตใจก่อน ว่าเราพร้อมที่จะมีเหล็ก ติดอยู่ในปากเรา ตั้งแต่ 1-2 ปีขึ้นไป หรือในบางรายที่เคสยากมากๆ อาจจะนานกว่านั้นก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเมื่อเตรียมใจแล้ว เราก็หาคลินิก หรือคุณหมอที่เราคิดว่าเราจะ ไปจัดกับเขานะคะ โดยที่พอวันแรกเนี่ยเราเข้าไปคุยเนี่ย หมอแนะนำว่าให้คนไข้นะคะ ต้องบอกความต้องการของเราทั้งหมด ว่าเราต้องกังวลอะไรต้องการผลการรักษาแบบไหน เพื่อที่คุณหมอจะได้บอกว่ามันสามารถทำได้ไหม จะได้ไม่เป็นการตั้งความหวังที่อาจจะไม่ตรงกันใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเมื่อตัดสินใจได้แล้ว ว่าเราอยากจะจัดฟันที่ไหน เราก็เตรียมขั้นตอนต่อไปเลยค่ะคือขั้นตอนพิมพ์ฟันค่ะ เราก็จะพิมพ์ฟันแล้วเพื่อวางแผนการรักษานะคะ แล้วก็เอ็กซเรย์ วันแรกเนี่ยหมอจะตรวจฟันให้เลยว่าคนไข้มีอุดฟันขูดหินปูน หรือว่ามีฟันซี่ไหนที่จำเป็นที่จะต้องถอนก่อน แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนวางแผนการรักษาค่ะ ถัดจากนั้นเราวางแผนการรักษาเคช่องปากเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ขั้นตอนถัดไปก็คือการติดเครื่องมือเลยค่ะ การติดเครื่องมือของ Dental Point Clinic นะคะ จะมีหลายแบบ แต่วันนี้หมอจะพูดถึงการติดเหล็กแบบธรรมดาก่อนนะคะ เป็นแพ็กเกจแบบธรรมดาทั่วไป แพ็กเกจที่ 1 เลย คนไข้ก็เหมาจ่ายอยู่ที่ 35,000 ถึง 45,000 คนไข้สามารถที่จะชำระได้ครั้งเดียวเลย จะได้แถม รีเทนเนอร์ 1 คู่นะคะ หลังจัดฟันเสร็จ แพ็กเกจที่ 2 นะคะ ก็คือแบ่งจ่าย 6,000 2 ครั้งแรก หลังจากนั้นผ่อนเดือนละ 800 ค่ะ แพ็กเกจที่ 3 ผ่อนเดือนละ 4,000 นะคะ 3 ครั้ง ผ่อนเดือนละ 900 ค่ะ แพ็กเกจสุดท้ายนะคะ ผ่อนเดือนละ 2,008 ครั้งค่ะ ที่เหลือผ่อนเดือนละ 1,000 นะคะ ถ้ามีคำถามหรือว่าอยากจะจองคิวปรึกษานะคะ สามารถติดต่อมาได้ทางนี้เลยค่ะ ดูคลิปจบแล้ว ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Dental Point Clinic และหมอหลินหน่อยนะคะ